หมดแถวตรง ตรงหน้าเรียน ยกอก อึ๊บ กับผมพันตำรวจโทเตชิน กาญจนคลอด รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.จักรวรรดิ นำ ข้าราชการ ตำรวจสังกัด กองบังคับการตำรวจนครบาลหก กองบังคับการ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ เจ้าที่เทศกิจ รวมสิ้น หนึ่งร้อยนายมาเพื่อ ทำพิธีปล่อยแถวระดมรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรวันนี้พร้อมแล้วครับ
บังคับการตำรวจนครบาลหกประธานในพิธีกระผมพันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิ์ผล ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิขออนุญาตกล่าวรายงาน ตามที่กองบังคับการตำรวจนครบาลหกได้กำหนดให้ทุกหน่วยดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการดำเนินการ ได้กำหนดเป้าหมายในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยว ขอความร่วมมือในการป้องกันอาชญากรรมหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง โดยห้ามเล่นดอกไม้ไฟ เพลิงพลุประทัดและโคมลอยในลักษณะที่จะสร้างความหวาดกลัวและก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือเป็นอันตรายแก่ผู้อื่น การยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรการแต่งกายไม่ควรประดับของมีค่าหรือนำทรัพย์สินติดตัวไปเป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันมิให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสประทุษร้ายต่อทรัพย์ได้ ให้ระมัดระวัง การใช้บริการโป๊ะท่าเทียบเรือหรือพื้นที่ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวหนาแน่นเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และให้ผู้ปกครองกำชับบุตรหลานให้ระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้ ถูกหลอกลวงไปในทางมิชอบ หรือประพฤติตนไม่สมควร รวมถึงไม่ควรปล่อยให้เด็กไปเที่ยวงานโดยลำพังและขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อหรือรับเชื้อโควิด สิบเก้า สอง เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อง กำหนดสถานที่หรือบริเวณห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทาง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งกำหนดห้ามไม่ให้ผู้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทางในขณะขับขี่หรือในขณะโดยสารอยู่ในรถหรือบนรถ หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายมาตรา สี่สิบสอง ให้ระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โดยได้มีการสนธิกำลังของหน่วยต่างๆในพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ สอง หน่วยงานราชการภายในเขตพื้นที่ สาม กำลังพลจากสถานีตำรวจในเขตกองบังคับการตำรวจนครบาลหก สี่ อาสาสมัครตำรวจบ้าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผม ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณาปล่อยแถวการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลประเพณี ลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกล่าวให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจนครบาลในสังกัด กองบังคับการตำรวจนครบาลหกทุกท่าน ท่านผู้แทนจาก สำนักงานเขตในสังกัดกรุงเทพมหานคร นะครับ อาสาสมัครอาสาสมัครตำรวจบ้าน ข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และอำนวยความสะดวกการจราจรในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองบังคับการตำรวจนครบาลหกในวันนี้ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้มอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัด ให้มีการระดมปล่อยแถวกำลังพลในช่วงเทศกาลสำคัญ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนโดยรวม กองบังคับการตำรวจนครบาลหก เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงได้กำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของกำลังพล แสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันได้แก่ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆทุกฝ่าย ท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอภิบาลคุ้มครองเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทุกท่าน ให้มีกำลังกายและใจที่เข้มแข็ง สามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความสะดวกการจราจร รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน ให้ลุล่วงสำเร็จสมดังที่ตั้งปณิธานไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอปล่อยแถวกำลังพลและยานพาหนะในการปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกการจราจร ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ป้องกันรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองบังคับการตำรวจนครบาลหก ณ บัดนี้
แสดงความเคารพ ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลหก แถวตรง
ตรงหน้าไปจะหัน
ตรงหน้าปริญญา ยกอก ฮึบ